สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ภาพรวมนะครับราคายังคงเป็นลักษณะของการพักตัวในกรอบพักตัวในระยะสั้นนะครับ เพราะว่าแท่งเมื่อวานปิดเป็นโดจิก็เป็นลักษณะของการเป็นแท่งพักตัวนั่นแหละนะครับ เบื้องต้นยังยังยังบ่งบอกถึงมุมมองในความอ่อนแรงของวอลลุ่มในฝั่งแรงซื้อในระยะสั้นอยู่นะครับทำให้ราคาเริ่มมีลักษณะของการเป็น sideway ออกข้างหรือเริ่มพักตัวนะครับในช่วง สอง วันต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ เพราะงั้น แต่ว่าสัดส่วนในการปิดลงมาเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะอะไรมากนะก็ใกล้เคียงกับเมื่อวันซืนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองว่า โดยรวมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการพักตัวแล้วไปต่อได้อยู่นะครับยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้าสมมติว่าอ่าโอเค วันนี้มีการปิดลบลงมาเต็มเต็มแท่งเงี้ยแบบลงมาปิดแถวๆประมาณ สี่หมื่นสี่พัน อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการเคลียร์ volume ในฝั่งแรงซื้อตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็พร้อมที่จะลงมาปรับฐานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเป็นลักษณะนั้นนะแต่ถ้าวันนี้ปิดบวกกลับขึ้นไปได้นะครับก็จะเป็นการเคลียร์ไอตัวแรงขายที่เข้ามาเมื่อช่วงสองวันที่ผ่านมา แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ แนวต้านถัดไปได้นะครับ ซึ่งโดยรวมผมยังให้น้ำหนักในเรื่องของการเป็นลักษณะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะพักตัวแบบสัดส่วนเล็กน้อยแค่นี้ผมผมยังให้น้ำหนักไปในทางพักตัวแล้วไปต่อได้อยู่นะครับ ทีนี้พอย่อยมาดูในระยะสั้นเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเริ่มอ่าเนี่ยการพักตัวของมันมันก็มีกรอบพักตัวอยู่ในโซนด้านบนนะ นะครับ ก็วิ่งวิ่งกันอยู่แถวๆประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับก็มีแนวต้านตรงนี้พอเบรกมาก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับเนี่ยอาจจะเป็น false break เล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็เป็น sideway ออกข้างอยู่ในโซนบน ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก ถ้ามันเป็นแบบว่า sideway แล้ว เป็นซึมซึม sideway down ลงมาอันนั้นนะเออน่ากลัวแต่นี้เป็นมันก็ยังพยายามที่จะดันขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าอ่ายังพอมีลุ้นในเรื่องของเป็นลักษณะของการ sideway อ่าพักตัวแล้วขึ้นต่อได้อยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ไปดูภาพรวมแท่ง week กันหน่อยเนาะเข้าสู่ ช่วงครึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ภาพรวมแท่ง week ก็อ่าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่สูงกว่าราคาเปิดในช่วงต้นสัปดาห์อยู่ก็เพราะงั้นก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วง ซึ่งถ้าวัน week นี้มันปิดบวกแบบนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ โดยลุ้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็กลับไป test high เดิมนะครับแถวๆหกหมื่นแต่ว่าอ่าเอาล่ะมันยังมีแนวต้านนู่นนี่นั่นอ่าในแต่ละจุดอยู่ก็ต้องว่ากันไปตามหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมก็สรุปกันเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับผมยังมองว่า อ่า ระยะสั้นมันเริ่มมีการ มีมีการแสดงความอ่อนแรงให้เห็นของราคานะครับ พอย้อนกลับไปดูที่เราดูกันเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะ sideway ออกข้าง แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็น sideway แบบ sideway down ก็เลยยังไม่ได้น่ากลัวอะไร เพราะงั้นก็เลยให้น้ำหนักเป็นลักษณะของการพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้อยู่ โดยมี เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่แนวต้านถัดไปที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่ร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนในกรณี worst case นะ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ในมุมมองแรกนะครับ ถ้าวันนี้มีการปรับตัวปิดลบลงไปแถวๆประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ มันก็จะเป็นการ คี confirm หลังจากอ่อนแรงเนี่ยก็เป็นการ confirm ว่ามีแรงขายเข้ามาชด ทดแทนแรงซื้อแล้วนะครับ โอกาสที่จะกลับลงไปปรับฐานที่ สี่หมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็จะมีมากขึ้นนะครับในกรณี worst case อันนี้นะครับ เพราะงั้นโดยรวมก็เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าวันนี้ปิดบวกได้ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ ก็รอลุ้นไปต่อเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม